สวัสดีค่ะ This ซอยthis HUAHIN นะคะ หัวหิน is COVID church COVID นะคะ We walk around come from ซอยบิณฑบาตนะคะ ซอยบิณฑบาต
ตัดแสดงมันตัดออก
ไม่ไม่ไม่ไปกดอะไรไม่รู้
ไม่แต่เมื่อกี้แม่งดูได้อยู่
เฉยเฉยเฉย ถือให้หน่อยเครื่องถือตรงๆนะ อย่าเอียงนะ จับแน่นๆระวังรถ This ซอย next from
นี่ไหม
เออเหมือนอยู่มีเลย Next ซอย next from ซอยบิณฑบาตนะคะ
ก็ quiet ใช่ไหม
หัวหินค่ะ Before I think this ซอย is have many massage and have many bar นะคะ I come here before. I come some bar here before. Have restaurant here. English restaurant นะคะ name Right Get House. I think this one have many people come.
Oh, here for rent again นะคะ here many shop for rent. Huh. Now is who want to come for rent in HUAHIN come นะคะ I think many shop for rent, for rent too นะคะ Big massage. อ๋อ Hilton Hotel, Hilton Hotel. พี่ไปปรานบุรีเท่าไหร่คะ
ปรานบุรี
จ้ะ
แถวไหนครับ
แถวหาดนะคะ แถวหาดฮะ
เขากะโหลก
จ้ะ
เขากะโหลกวิ่งอยู่500
500เหรอ
ใช่
ประมาณกี่โลคะ
มันเลยปานไปอีกมันประมาณสัก30 โลได้ไหม
อ๋อ โอเค โอเค
เลยปานไปอ่ะ
จ้ะ
ที่ทางทะเล
จ้ะขอบคุณค่ะ I want go ปรานบุรียังค่ะ ยังค่ะ ไปกินข้าวก่อน
งั้นมอไซค์ไหมไปเหรอ
Hilton Hotel นะคะ รีสอร์ทอ๋อผับ Hilton over there. <laughs> I come before.
แบบนี้มีแต่ผับ
ไปเมามาแล้วเนอะ Yeah, I hope everything come back soon นะคะ Everyone, thank you too much for what video นะคะ See you next video ค่ะ We go to ปรานบุรีค่ะ Thank you too much. Bye bye.